วัดบางกะพ้อมเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม มีตำนานเล่ากันมาว่า ในคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง มีชาวบ้านสองคนซึ่งเป็นสามีภรรยากัน ได้หนีศึกสงครามมาตั้งหลักทำมาหากิน ที่บ้านบางกะพ้อมแห่งนี้ โดยยึดการสานกระพ้อม ซึ่งเป็นภาชนะคล้ายกระชุ แต่ใหญ่กว่าเพื่อยังชีพ แต่อยู่มาได้ไม่นานนัก ก็ถูกพม่าบุกโจมตี ครั้นจะหนีก็ไม่ทัน จึงเข้าไปหลบอยู่ในกระพ้อมที่สานเอาไว้ และได้อธิษฐานว่า ถ้ารอดจากความตายครั้งนี้ไปได้ จะจัดการสร้างวัดและวิหารขึ้นตรงนี้ ต่อมาเมื่อรอดพ้นจากอันตรายใด ๆ จึงได้ปฏิบัติตามคำพูดที่กล่าวไว้ โดยสร้างวัดขึ้นชื่อว่า วัดบางกะพ้อม ต่อมาชื่อคงเพี้ยนไป หรือถูกเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสม กลายเป็นวัดบางกะพ้อมมาจนถึงปัจจุบันนี้